การติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำในเขื่อนลำตะคอง และการบริหารจัดการน้ำในฤดูฝน วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคอง เขื่อนลำตะคอง นายสุคนธ์ เต็มยศยิ่ง ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคอง ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำเพื่อรับมือกับสถานการณ์น้ำหลากช่วงฤดูฝนเปิดเผยว่าได้มีการเตรียมความพร้อมเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำในช่วงฤดูฝนอย่างใกล้ชิด มีแผนการบริหารจัดการน้ำในฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่รับผิดชอบ โดยมีพื้นที่เฝ้าระวังตั้งแต่เขาใหญ่อำเภอปากช่อง จนถึงเขื่อนลำตะคอง อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ด้านท้ายเขื่อนลำตะคอง ตลอดสายน้ำลำตะคอง จนถึงแม่น้ำมูล อำเภอเฉลิมพระเกียรติระยะทางร่วม สองร้อย กว่ากิโลเมตร ขณะนี้น้ำในเขื่อนลำตะคองยังรองรับน้ำได้ โดยปัจจุบันเขื่อนลำตะคองมีความจุอยู่ที่ สามร้อยสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำในเขื่อนปัจจุบันมีความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ยังสามารถรองรับน้ำได้อีกกว่า หนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร ถือว่าสถานการณ์ยังปกติ ยังไม่มีความน่ากังวล มีการระบายน้ำวันละ หนึ่งล้านสองแสนลูกบาศก์เมตร ต่อวินาทียังไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ท้ายเขื่อน ซึ่งถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกติ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคอง ได้เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำหลากในช่วงฤดูฝน พร้อมทั้งแจ้งเตือนประชาชนติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
ปัจจุบันนะครับปริมาณน้ำในเขื่อนลำตะคองอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับได้มีการส่งน้ำตลอดทั้ง สี่ กิจกรรมนะครับเพื่ออุปโภคบริโภคการเกษตร เพื่อรักษาระบบนิเวศ และเพื่ออุตสาหกรรมนะครับวันละประมาณ หนึ่งล้านสองแสน ลูกบาศก์เมตรนะครับทางกรมชลประทานนะครับให้โครงการส่งน้ำบำรุงรักษาลำตะคองนะครับติดตามพยากรณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับซึ่งคาดว่าในช่วงกลางเดือนกันยายนจะมีพายุเข้ามาประมาณ หนึ่งถึงสอง ลูกนะครับทางกรมชลประทานได้มีการเฝ้าระวังพร้อมทั้งมีการแจ้งเตือนนะครับในกรณีที่มีปริมาณน้ำจำนวนมากหรือฝนตกปริมาณมากนะครับ
กรมชลประทานได้ติดตามสภาวะอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่คาดการณ์ว่าภายในเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมนี้จะมีพายุมาเพิ่มอีก หนึ่งถึงสอง ลูก ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำต้องเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเพื่อเตรียมที่จะรับมือพายุก่อนจะสิ้นสุดฤดูฝนในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้ กรมชลประทานจะติดตามสถานการณ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและแจ้งให้ประชาชนทราบอย่างต่อเนื่องจึงขอให้ประชาชนเฝ้าระวังติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดจนกว่าจะสิ้นสุดฤดูฝน หากต้องการความช่วยเหลือสามารถร้องขอไปยังสำนักงานชลประทานในพื้นที่หรือโทร หนึ่งสี่หกศูนย์ สายด่วนกรมชลประทาน